สวัสดีครับ วิดีโอวันนี้จะสำหรับคนที่รักคอมพิวเตอร์และผู้ชมที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยครับ เพราะว่าในวิดีโอนี้เราจะมาดูว่าการ์ดจอในคอมพิวเตอร์นั้นทำงานยังไง เราก็จบด้วยประวัติของบริษัทที่สำคัญที่เป็นผู้นำในการผลิตการ์ดจอ ซึ่งก็คือ Nvidia นั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับ ครั้งแรกที่การ์ดจอถูกใช้เพื่อสร้างกราฟิกในคอมพิวเตอร์คือในปี 1951 หรือว่า พ.ศ. 2495 กองทัพอากาศของประเทศอเมริกาได้จ้างมหาวิทยาลัย MIT เพื่อจะสร้างเครื่องฝึกบินจำลองสำหรับการสอนและก็ฝึกนักบินรุ่นใหม่ CPU จะเป็นตัวอ่านโค้ดและก็ Data ที่ถูกเขียนมาเช่นกับว่าเครื่องบินสมควรบินยังไงและสิ่งแวดล้อมของเครื่องบินสมควรเป็นยังไงตอนนักบินกำลังใช้เครื่องฝึกบินจำลอง แล้วมันก็จะส่งข้อมูลนี้ทั้งหมดไปให้การ์ดจอ แล้วหน้าที่ของการ์ดจอก็คืออ่านข้อมูลนี้แล้วก็แปลงมันกลายเป็นรูปภาพที่โชว์อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ของเครื่องฝึกบินจำลอง อันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของการ์ดจอละครับที่เราจะมาดูลึกขึ้นในหัวข้อต่อไป หลังจากนั้นการ์ดจอก็จะถูกใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆนอกจากเครื่องจำลองการบิน ในปี 1978 บริษัทผลิตเครื่องเกม Atari จะใช้การ์ดจอระดับสูงในเครื่องเกม Atari 2600 แล้วในปี 1980 บริษัทผลิตโทรศัพท์ Motorola ก็จะสร้างการ์ดจอแรกที่สำหรับใส่ในโทรศัพท์โดยเฉพาะ MC6845 แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าการ์ดจอในเวลานั้นกับการ์ดจอในเวลานี้จะไม่เหมือนกัน ตอนคนพูดถึงการ์ดจอในเวลานั้นเขาจะพูดถึง Graphic Chip แต่ถ้าคนพูดถึงการ์ดจอในเวลานี้เขาจะหมายถึง GPU หรือว่า Graphic Processing Unit ไอ้สองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง มาดูในหัวข้อต่อไปกันครับ Graphic Chip กับ GPU จะแตกต่างกันในหน้าที่ของมัน สำหรับ Graphic Chip ตัว CPU จะเป็นตัวเข้าใจและคำนวณข้อมูล แล้วตัว Graphic Chip ก็เป็นตัวแปลงข้อมูลนี้กลายเป็นกราฟิก แต่ว่าสำหรับ GPU ตัว GPU นั้นเป็นตัวอ่านเข้าใจแล้วก็คำนวณข้อมูล แล้วก็แปลงมันกลายเป็นกราฟิก แปลว่าการ์ดจอสมัยใหม่ หรือว่า GPU จะมีหน้าที่มากกว่าการ์ดจอสมัยเก่า หรือว่า Graphic Chip GPU อันแรกจะออกมาในเดือนตุลาของปี 1999 แล้วจะมีชื่อว่า GeForce 256 ถูกผลิตโดย Nvidia นั่นเอง ซึ่งพวกเราจะมาดูกันในหัวข้อต่อไป แต่ว่าตอนนี้พวกเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าการ์ดจอนั้นทำงานอย่างไร หน้าที่หลักๆของการ์ดจอก็คือเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็น 3D กลายเป็น 2D เพราะพวกเราลองคิดดูนะครับ สมมุติว่าพวกเรากำลังดูหนังหรือว่าเล่นเกมบนคอม เกมแล้วก็หนังพวกนี้เป็นอะไรที่มี 3 มิติ แต่ว่าจอของเราเป็นอะไรที่มีแค่ 2 มิติ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจอทีวี มันจะมีความยาวแล้วก็ความสูง แต่ว่าไม่มีความลึก เพราะถ้าลองมาคิดดูดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอคอมหรือจอทีวี มันก็เป็นเหมือนแผ่นใช่ไหมครับ มันไม่มีความลึก หรือว่าลองคิดว่าตอนเราไปดูหนังภาพยนตร์ในโรงหนัง เครื่องโปรเจคเตอร์ก็จะฉายหนังไปบนผนังแบนหรือว่าหน้าจอที่แบน แล้วหน้าที่ของการ์ดจอก็คือโชว์สิ่งของที่มี 3 มิติ บนแผ่นที่มี 2 มิติ สิ่งแรกที่การ์ดจอต้องทำก็คือสร้างโครงร่างของสิ่งของ ถ้าสิ่งของนั้นมีโครงร่างค่อนข้างเรียบง่าย เหมือนสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลม หน้าที่ของการ์ดจอก็จะค่อนข้างง่าย อันนี้คือเหตุผลหนึ่งทำไมกราฟิกในอดีตส่วนมากจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม เพราะว่ามันค่อนข้างง่าย และการ์ดจอในเวลานั้นมันยังไม่ค่อยพัฒนา แต่เดี๋ยวนี้ถ้าการ์ดจอต้องผลิตสิ่งของที่มีเหลี่ยมเป็นร้อยหรือพันเหลี่ยม มันก็จะสามารถสร้างได้ เมื่อได้โครงร่างมาแล้ว การ์ดจอก็ต้องตัดสินใจว่าโครงร่างนี้จะมีสี เนื้อ แล้วก็แสงไฟยังไง และการ์ดจอก็ต้องตัดสินใจว่า3อย่างนี้สมควรเป็นยังไง เพื่อจะได้ก๊อปโครงร่างของสิ่งของในโลกความจริงมากที่สุด หลังจากการ์ดจอได้คำนวณแล้วก็คิดข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดภายในเสี้ยววินาที มันก็จะฉายข้อมูลนี้ไปสู่จอคอมพิวเตอร์ของเราในรูปแบบพิกเซล แล้วพิกเซลก็คือจุดรูปเล็กๆอันนึงที่โชว์อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ของเรา ถ้าให้ตัวอย่างพวกเรามาดูกราฟิกดอกไม้อันนี้ที่กำลังบ่งบางอยู่ กราฟิกอันนี้จะมีเป็นล้านพิกเซลเลยครับ พื้นที่ที่อยู่หลังดอกไม้จะเป็นสีดำ แปลว่าการ์ดจอของเราก็แค่ต้องโชว์พิกเซลสีดำในบริเวณนี้ ถ้าพอเรามาดูดอกไม้พวกเราจะเห็นว่าสีมันจะเปลี่ยนจากสีเขียวไปเป็นสีขาว แล้วก็จะมีสีม่วงชมพูอ่อนๆอยู่บนใบดอกไม้ด้วย การ์ดจอก็ต้องคำนวณว่าพิกเซลในบริเวณนี้จะเปลี่ยนสียังไงให้ถูกต้องเหมือนโลกจริง แล้วหลังจากนั้นมันก็ต้องคิดถึงแสงและก็เงา ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในห้องมืด และแหล่งแสงมันดูเหมือนว่ามันกำลังมาอยู่จากข้างบน การ์ดจอก็ต้องคำนวณว่าสำหรับผู้ชมที่กำลังมองดอกไม้อยู่ในมุมหนึ่ง แสงแล้วเงามันจะดูเป็นยังไง อันนี้ก็คือวิธีหลักๆที่การ์ดจอนั้นคำนวณ แล้วก็โชว์ภาพเข้าไปในจอคอมพิวเตอร์ของเรา ซับซ้อนจริงๆ แล้วในหัวข้อต่อไปพวกเราจะมาดูพวกคนอัจฉริยะที่ออกแบบแล้วก็สร้างการ์ดจอที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของพวกเรา ก่อนปี 1985 จะไม่ค่อยมีบริษัทที่ผลิตการ์ดจอโดยเฉพาะ บริษัทส่วนมากจะเป็นบริษัทผลิตคอมพิวเตอร์ที่จะผลิตการ์ดจอตรงเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเขาเลย อย่างเช่น IBM แล้วในปี 1985 ก็มีบริษัทถูกสร้างมาเพื่อจะผลิตการ์ดจอโดยเฉพาะ บริษัทนี้จะมีชื่อว่า ati Radeon Technology แล้วตอนที่ ATI เริ่มผลิตการ์ดจอ เขาจะขายให้แค่ผู้ซื้อ OEM อย่างเดียว OEM หรือว่า Original Equipment Manufacturer ก็คือพวกบริษัทที่สร้างคอมพิวเตอร์เหมือน Apple และก็ Dell ที่ไม่ได้สร้างการ์ดจอของตัวเอง แล้วอีก 2 ปีประมาณในปี 1987 ATI ก็จะเริ่มขายตรงให้กับผู้บริโภค อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกบริษัทผลิตการ์ดจอ แล้ว Nvidia จะไม่ถูกก่อตั้งจนกว่าปี 1993 โดยนักวิศวะ 3 คนที่มีชื่อว่า jensenhuang คริสมาลาชาวสกี้ และก็เคอร์ติส พรีม เจนเซนซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเป็น CEO ของ Nvidia ก่อนที่ก่อตั้ง Nvidia เจนเซนได้ทำงานให้บริษัทฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ชื่อดัง AMD แล้วในปี 1993 ตอนที่ Nvidia ถูกก่อตั้ง มันก็จะมีความสับสนในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีบริษัทผลิตการ์ดจอเต็มไปหมดเลย บางบริษัทก็จะผลิตให้แค่ OEM อย่างเดียว แล้วบางบริษัทก็จะผลิตให้แค่ผู้บริโภคอย่างเดียว แล้วบางบริษัทก็ผลิตให้ทุกคนเลยครับ ปัญหาที่ 2 ก็คือมันจะมีมาตรฐานไม่เหมือนกัน มันจะมีมาตรฐานอันหนึ่งที่เรียกว่า OpenGL 1.0 ที่ถูกผลิตโดย SGI Technology แล้วมาตรฐานที่ 2 ที่ชื่อว่า Direct 3D ที่ถูกผลิตโดย Microsoft ปัญหาก็คือผู้ผลิตการ์ดจอก็ต้องตัดสินใจว่าเขาจะใช้มาตรฐานอันไหน และผู้ผลิตบางคนก็จะสร้างมาตรฐานตัวเองเลย อันนี้ก็จะสร้างปัญหาให้บริษัทผลิตซอฟต์แวร์ แล้วก็บริษัทผลิตเกม เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะใช้มาตรฐานและการ์ดจอไหน แล้วก็จะทำให้ผู้บริโภคยิ่งสับสนเลยครับ เพราะว่าผู้บริโภคต้องตัดสินใจว่าการ์ดจออันไหนจะเข้ากับคอมเขา และมาตรฐานอันไหนจะเข้ากับซอฟต์แวร์ที่เขาจะใช้ แล้วอีก 2 ปีในปี 1995 Nvidia ก็จะเริ่มขายการ์ดจออันแรกของบริษัท แล้วการ์ดจอนี้ก็จะเป็นความล้มเหลวอันใหญ่ ในปี 1995 Nvidia ออกมากับการ์ดจอที่มีชื่อว่า NV1 การ์ดจอ NV1 จะถูกวางขายให้ผู้บริโภคในนาม Diamond Edge 3D แล้วมันก็เป็นการ์ดจอที่อยู่ในเครื่องเกม Sega Saturn การ์ดจอ NV1 นี้มีฟังก์ชันเต็มไปหมดเลยครับ มันจะสามารถสร้างกราฟิก 2D แล้วก็ 3D ทำหน้าที่เป็นการ์ดเสียง แล้วมันก็มีช่องใส่ตัวควบคุมเครื่องเกม Sega Saturn ด้วย แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆ แล้วอันนี้ก็เป็นปัญหาของมันแหละครับ Nvidia ได้ใส่ฟังก์ชันมากไปในการ์ดจอของเขา แล้วตอนการ์ดจอ NV1 ถูกผลิตออกมา 90% ของฟังก์ชันที่ Nvidia ได้ใส่เข้าไปในการ์ดจอ NV1 จะใช้ไม่ได้ แต่ถึงตอนที่การ์ดจอถูกผลิตออกมา มันก็สายไปแล้วครับ จะมีคนบ่นเต็มไปหมดเลยครับ ว่าการ์ดจอ NV1 ที่ Nvidia โฆษณาฟังก์ชันนั้นใช้ไม่ได้เลย แล้วบริษัทผลิตเกม Sega ก็จะไม่ค่อยพอใจด้วย ที่จริงแล้วบริษัทผลิตเกม Sega นั้นมีข้อตกลงกับ Nvidia ว่า Nvidia จะผลิตการ์ดจอให้กับเครื่องเกมอันต่อไปของ Sega Sega Dreamcast แต่เพราะว่าความล้มเหลวอันยิ่งใหญ่ของ Nvidia ใน NV1 Sega ก็ตัดสินใจยกเลิกข้อตกลง แล้ว Nvidia ก็ต้องยกเลิกการ์ดจออันที่ 2 NV2 ถึงจุดนี้ Nvidia ก็เริ่มแย่แล้วครับ แล้วเงินของคนก่อตั้ง 3 คนของ Nvidia ก็เริ่มจะหมด แต่ว่าแทนที่ Nvidia จะยอมแพ้ เขายังมีจิตวิญญาณต่อสู้อยู่ แล้วตอนที่ทุกคนคิดว่า Nvidia นั้นหายแล้วก็สาบสูญไปแล้ว Nvidia ก็ไปวางแผนสำหรับการ์ดจออันต่อไป ที่จะมีชื่อว่า NV3 แล้วสิ่งที่ NV3 จะเปลี่ยนก็คือกระบวนการ texture mapping อะไรคือกระบวนการ texture mapping มันก็คล้ายๆเหมือนตอนพวกเราห่อของขวัญแหละครับ ตอนพวกเราห่อของขวัญพวกเราก็จะมีกระดาษห่อแล้วก็ของขวัญ แล้วกระดาษห่อนี้ก็จะมีลายของมัน ถ้าของขวัญนี้มีรูปร่างค่อนข้างง่าย เหมือนสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลม การห่อกระดาษมันก็ค่อนข้างง่าย แล้วลายมันก็จะดูสวย อันนี้คือเหตุผลหนึ่งทำไมกราฟิกในอดีตดูเหมือนสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม เพราะว่ามันง่าย แต่ว่าถ้าของขวัญของเรานั้นเป็นรูปร่างแปลกๆ การห่อของขวัญก็จะเป็นอะไรที่ยาก แล้วลายของของขวัญมันก็จะดูไม่ค่อยดี กับ NV3 Nvidia จะใช้อะไรที่เรียกว่า Polygonal Texture Wrapping แล้วกับระบบ Texture Wrapping อันนี้ คุณภาพกราฟิกมันก็จะดูแย่ลง แต่ว่ามันใช้งานได้จริงๆ แล้วภาพมันก็ดูลื่นจริงๆ แล้วในปี 1997 Nvidia ก็ออกมากับการ์ดจอ NV3 ซึ่งจะเป็นความสำเร็จกับทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ผลิต OEM NV3 จะขายดีจน Nvidia ต้องเซ็นสัญญาเพิ่มกับบริษัท TSMC บริษัทที่มีโรงงานในไต้หวันที่เป็นคนผลิต NV3 แล้วถึงปี 97 ตลาดการ์ดจอก็จะถูกคุมโดย 3 บริษัทนี้ เจ้าเก่า ATI Radeon Technology 3DFX ที่ผลิตชุดการ์ดจอที่มีชื่อว่า Voodoo แล้วก็ Nvidia ของเรานั่นเอง แล้วในปี 98 Nvidia ก็จะออกมากับการ์ดจอ NV4 NV4 จะใช้เทคนิค Texture Mapping ที่เรียกว่า Twin Textile ซึ่งจะเบิ้ลความเร็วของการสร้างกราฟิกในทั้ง 2D แล้วก็ 3D แต่ว่าในปี 98 บริษัท Silicon Graphics Inc. หรือว่า SGI จะยื่นฟ้อง Nvidia บริษัท SGI คือบริษัทที่ผลิตมาตรฐานการ์ดจอ OpenGL นะครับ แล้วมันก็เป็นบริษัทผลิตการ์ดจอด้วย SGI จะหาว่า Nvidia ได้ละเมิดสิทธิบัตรของ Texture Mapping ตอน Nvidia สร้างการ์ดจอ NV3 แล้วคดีนี้จะใช้เวลาประมาณ 1 ปีจนจบ Nvidia จะจ่ายเงินในจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้เปิดเผยให้กับ SGI แล้ว SGI ก็ต้องให้สิทธิบัตรการ์ดจอให้กับ Nvidia แล้วคดีก็เสร็จสิ้น แล้วปีต่อมาในปี 1999 Nvidia ก็ออกมากับการ์ดจอที่ดังที่สุดของบริษัท การ์ดจอนี้ก็คือ GeForce 256 ซึ่งเป็นการ์ดจอแรกที่ถือว่าเป็น GPU แล้วไม่ได้เป็นแค่กราฟิกชิป Nvidia จะออกมากับการ์ดจอแนวใหม่ที่เรียกว่า Quadro Card ด้วย Quadro Card จะถูกผลิตมาให้พวกคนที่ทำงานในกราฟิก แต่ว่า GeForce 256 จะถูกผลิตเพื่อเกมเมอร์ แล้วในปี 2001 Microsoft จะจ้าง Nvidia เพื่อทำโปรเจกต์ลับที่ไม่มีใครรู้เลย โปรเจกต์ที่พูดถึงก็คือเครื่องเกม Xbox ของ Microsoft นั่นเอง Microsoft จะจ่าย Nvidia ทั้งหมด 200 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 6,000 ล้านบาท เพื่อจะสร้างการ์ดจอให้เครื่องเกม Xbox แล้วในปลายปี 2001 Nvidia ก็จะซื้อคู่แข่งผลิตการ์ดจอ 3DFX ถึงเวลานี้ในตลาดการ์ดจอก็มีผู้นำ2คน ซึ่งก็คือ ATI Radeon Technology และก็ Nvidia แล้วในปี 2002 Fortune ที่ทำดัชนี Fortune 500 จะให้รางวัลกับ Nvidia เพราะว่าในปี 2002 Nvidia เป็นบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในสหรัฐอเมริกา Forward มาปี 2006 บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ AMD จะซื้อ ATI Radeon Technology AMD จะจ่ายเงิน 5,400 ล้านเหรียญเพื่อซื้อ ATI ซึ่งก็เท่ากับประมาณ 160,000 ล้านบาท แล้วถึงจุดนี้ก็กลายเป็น AMD สู้กับ Nvidia แล้วครับ และอย่าลืมนะครับว่าบริษัท AMD เป็นบริษัทที่ CEO และ Co-founder Jensen ได้ทำงานก่อนที่เขาสร้าง Nvidia ซึ่งเป็นอะไรที่พิลึกจริงๆ Forward มาปีปัจจุบัน การ์ดจอที่ Nvidia ผลิตจะถูกใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอเล่นเกมสำหรับ AI Deep Learning Machine Learning Cryptography หรือว่าขุด Bitcoin การ์ดจอ Nvidia ทำได้หมดเลยครับ วันนี้พวกเราก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการ์ดจอ ประวัติของการ์ดจอ แล้วก็ประวัติของ Nvidia เสร็จสิ้นแล้วครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เราจะได้สร้างวิดีโอแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่ดูจนจบ และราตรีสวัสดิ์ครับ